ทำคลิปเป็นร้อยทำไม AI ไม่ดันคลิปเราสักที เห็นดันแต่คลิปชาวบ้านอ่ะ ดันเอาดันเอา ใช่ใช่ไหมที่เราคิดว่าเราไม่ใช่ลูกรัก AI ไม่ใช่ค่ะ คุณต้องคิดก่อนว่าคุณทำคลิปให้ใครดู คุณทำคลิปให้คุณผู้ชมดูหรือว่าคุณทำคลิปให้ AI ดู คุณทำคลิปให้คุณผู้ชมดู แต่คุณไปให้ความสนใจกับ AI มากกว่า แทนที่คุณจะสนใจคุณผู้ชมที่อยู่ตรงหน้า สิ่งที่ทำให้คอนเทนต์ของคุณยังไม่ประสบความสำเร็จ ก็เพราะว่าคลิปของคุณยังไม่ถูกใจคุณผู้ชม คุณลองมองย้อนกลับไปดูคลิปของตัวเองนะ แล้วดูว่าคลิปของคุณได้ให้ความรู้ ได้ให้ความบันเทิง หรือสร้างแรงบันดาลใจให้ใครหรือเปล่า ช่วยแก้ไขปัญหาให้คุณผู้ชมได้ไหม มีอะไรที่คุณผู้ชมสามารถทำตาม หรือสามารถนำกลับไปใช้ได้หรือเปล่า สร้างเงินในอากาศคิดว่าคอนเทนต์เหล่านี้จะช่วยให้คุณผู้ชมอยากจะแชร์คลิปของคุณได้มากขึ้น จะช่วยให้คุณผู้ชมอยากจะคอมเมนต์คลิปของคุณเพิ่มขึ้น ลองเรียนรู้ลักษณะนิสัยของคุณผู้ชมในเพจของคุณ และทำคลิปตอบสนองความต้องการของคุณผู้ชมในเพจของคุณ ลองเอาเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ไปปรับปรุงแก้ไขพัฒนาเพจของตัวเองให้โตขึ้นนะคะ สู้ๆ ค่ะ สร้างเงินในอากาศเป็นกำลังใจให้เพจเราจะโตไปด้วยกันจ้า